ทอกบึกก่อนพี่น้องเลย โอ้โหนี่นี่ หางแล้วพี่น้องเลย อ่ะกราบสบายดีตอนเช้าเนาะท่านผู้ชมและก็ท่านผู้เบิ่ง มื้อนี้ก็พบค่อยอีก บ่าวบ้านนอก channel เนาะเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube แล้วพี่น้องเลย จากบ่าว บ้านนาพากินพาลิ้น เปลี่ยนเป็น บ่าวบ้านนอก channel เนาะพี่น้อง จังใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องค่อยในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อย ขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ค่อยสิพาทุกคน มาหายามบังลั่นพี่น้องเอ้ย บังลั่นเสเอียนหรือว่ากระบังไม้ไผ่ที่ค่อยเฮ็ดนั่นแหละ ดักเอียนเจ็ดหลางพี่น้องเอ้ย จักสิได้บ่ได้เนาะ ใส่เทื่อที่สองแล้วอันนี้ฮะเทื่อตะบิดนั้น ได้สองโตเนาะ มันตาย อันนี้ ใส่เจ็ดหลางบัดนี้ จักสิได้บ่ได้เนาะ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเอ้ย แคมสวนทุเรียนอีกคือเก่าเนาะ ใส่ไว้แต่ ตอนเที่ยงเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยนี่มายามตอนเช้าเนาะ ได้บ่ได้ก็จังใดก็มาลุ้นมาเบิ่งน้ำค่อยเด้อ นั้นเราไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้บ่ได้ ใส่ตั้งแต่ตอนเที่ยงเมื่อวานพี่น้องเอ้ย เจ็ดกระบังเนาะ จักสิได้หรือบ่ได้ โอ้ย ใส่ วันนี้พี่น้องเอ้ยนี่ หลังหนึ่งนี่หลังที่หนึ่งเฮานี่ เป็นอะไรเด้ ถึกอยู่บ่หลังที่หนึ่งนี่เนาะ โอ้ คือสีหนักๆพี่น้องเอ้ย น่าจะถึกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปทอกอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย หลังที่หนึ่งนี่คือสีหนักๆเรื่องหลังที่สองพี่น้องเอ้ย <coughs> หลังที่สองนี่โบหมดเยอะเลยทางนี้ หมดกินอาหารแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ถึกบ่ บ่ถึกพี่น้องเอ้ยหลังที่สอง บ่ถึกก็ต้อง ถึกก็ใส่ไว้อีกพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลังที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิ ถึกบ่หรือบ่ถึกเนาะ ทอกเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โหนี่นี่ หางแล้วพี่น้องเลย โอ้โห โอ้ โอ้ หลังที่หนึ่งพี่น้อง สองโตเลยหลังเดียวโอ้ บังไม้ไผ่นี่ มาแล้วพี่น้องเลย เฮาไป ยามหลางต่อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยังอีกห้าหลางพี่น้องเลย อันนี้สองหลางได้หลางตัวนั้นบ่ถึก หลางนี้ถึกสองเลยพี่น้องเลย ไป ไปเบิ่งหลางต่อไปเลยพี่น้องเลย ห้าหลาง หลางที่สามบัดพี่น้อง หากินตามแคมสวนทุเรียนพี่น้องเหมือนเดิม หลังที่สามใส่อยู่ที่ นี่หลังที่สามน้อง ถึกหรือบ่ถึกเนาะ โอ้โอ้โอ้ หลังที่สามบ่ถึกพี่น้องเอ้ย พยายาม กระบังที่สี่บัดนี้พี่น้อง กระบังที่สี่ถึกบ่เนาะ กระบังที่สี่นี่ ใส่อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เงาไม้นี่ กระบังที่สี่เฮานี่ เป็นแนวใดเด้ โอ้คือเบาแท้ โอ้บ่มีพี่น้องเอ้ย น้ำนั่งน้ำ เบิ่งกระบังที่ห้าบาดนี้ กระบังที่ห้านี่ สิเป็นจังไดเด้ถึกอยู่บ่ กระบังที่ห้าน้อง เอ้อคือเบาแท้ เบาแบบนี้บ่ถึกแล้วเบาแบบนี้ อ้อบ่ถึกพี่น้องเอ้ย กระบังที่ห้าก็บ่ถึก นี่ กระบังที่หกพี่น้อง สิถึกบ่ถึก เบาแท้ อืมบ่ถึกอีกกระบังที่หกกะพี่น้อง นี่ บังที่เจ็ดนี่ โอ้ อาหารก็เบิดพี่น้องเอ้ย บ่ถึกอีกกระบังนี่ก็ เจ็ดกระบังเนาะพี่น้อง ถือกระบังเดียว นั่นก็ ดีกว่าบ่ถึกเนาะพี่น้อง พอได้ให้ ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วนั่นก็ นี่พี่น้อง เขียนค่อย เจ็ดเจ็ดลางได้สองตัวพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีให้ พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ ถือลางเดียวเนาะ เจ็ดลางก็ นี่ละ ผลงานมื้อนี้ เดี๋ยวพบกับค่อยอีกในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามค่อยในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยแน่ เฮ็ดคลิปต่อๆไปเรื่อยๆ